สวัสดีค่ะพบกับไก่นะคะ วันนี้ไก่อยู่กับรถหล่อๆที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย ด้านหลังไก่นะคะไก่จะพา เอฟ ซี ไปชมรถเจ้า เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะคันนี้เป็น Ford Everest นะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันบาท เพิ่มนะคะเพิ่มออปชั่นเสริมอีก ห้าหมื่นแปดพัน มาจากโรงงานใช่ จอนะคะ อัปเกรดจอมาเป็น สิบสอง นิ้วมาพร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกับเบาะไฟฟ้านะคะ ได้เพิ่มมา ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นชุดสีดำเดี๋ยวไก่นำพา เอฟ ซี นะคะว่าเราแต่งอะไรให้กับเจ้ารถคันนี้บ้าง ด้านหน้าเรานะคะ เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ สีดำนะคะเป็นเรนดอน ตัวนี้เป็นที่นิยมนะคะ ในตอนนี้นะคะ มิติ ใหม่เท่แล้วก็หล่อแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับฝากระโปรงนะคะ ด้านบนของเราเราใส่อักษรอักขระคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่มได้นะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ เราทำการ wrap นะคะ เป็น wrap สีชาให้กับเจ้าไฟคู่หน้าแบบนี้นะคะมาพร้อมกับครอบนะคะครอบไฟหน้าให้กันกระแทกกันรอยแบบ ในส่วนของกันชนด้านหน้า เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นกันชนของชุดวิสเตอร์ครอบไฟด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์เว้นเว้าให้ครบทุกจุดนะคะ อันนี้เป็น ชุดเสริมนะคะ แต่งเพิ่มอัพเกรดความหล่อค่ะ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ เราทำการลดโหลดให้ลงหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ จะทรงมาใหม่เป็นทรงของสุรต่านนะคะคันนี้เราทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ เป็นยางโตโยต้าเป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระจับคู่มากับแม็กของ ไอ เอ็ม เอฟ เป็นแม็ก ซี วาย สีดำนะคะ ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่สองเจ็ดห้าทับห้าห้าแม็กขอบยี่สิบนะคะ ลูกค้าสามารถ request และเลือกได้ ด้านข้างนะคะ กล้องของเรานะคะ ออปชั่นเสริมเพิ่มกล้อง สามร้อยหกสิบองศารอบคันมาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ บันไดนะคะ บันไดจะเป็นบันไดมาจากโรงงานนะคะ เป็นแบบซ่องร่องมาแบบนี้เลยนะคะ ครอบเบ้ามือจับเราใส่ให้นะคะ กันเล็บกันรอย คิ้วกันสาดเราใส่เพิ่มให้ด้วย ราวหลังคาสีดำแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรานะคะครอบ ชุดลิสเตอร์นะคะ เป็นกันชนท้ายด้านหลังแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะ เป็น มาพร้อมกับเว้นเว้านะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย Signature ก็จะเป็นไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ ไฟของเราเราทำการ wrap สีชาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะคาดท้ายของคาเยนนะคะ ตอนกลางคืน ไฟเบรกของอักษรเอเวอเรสต์นะคะส่องสว่างตอนกลางคืน กล้องนะคะ ถอยจอด แสดงผลที่หน้าจอ ชุดแต่งสวยๆ เป็นชุดของวิสเตอร์นะคะ เดี๋ยวไก่พาชมทางด้านในกันเลยค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับปุ่มนะคะ ปุ่มปรับนะคะ ดันหลัง มาพร้อมกับปรับไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้า เบาะของเรานะคะ เป็นเบาะสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีเทานะคะ หนังแท้จากโรงงานปั๊มโลโก้สปอร์ตนะพวงมาลัยของเราเป็นระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ Wireless Charger มาพร้อมกับจอนะคะ จอของเราก็จะเป็นจอใหญ่ ๆ เพิ่มนะคะ อัปเกรดจากโรงงานเชื่อม Android Auto พร้อมกับ Apple CarPlay สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ชื่นชอบรถเอเวอเรสต์นะคะ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะ ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพหรือจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ โทรหาไก่ที่เบอร์ หกสี่ ห้าสี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ห้า รับแชทแอปไลน์เมนเบอร์ไลน์สอบถามเงื่อนไขการออกรถโปรดีๆนะคะเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้นะคะสปอร์ตตอนนี้มีโปรดีๆนะคะ เอฟ ซี มีโปรดอกเบี้ยเปอร์เซ็นต์นะคะแปดเดือนหรืออยากได้แต่แบบคันนี้จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ไก่แต่งให้สำหรับวันนี้จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ